ฮาดะลาโบ นมเปรี้ยวไพเก้นโปรไฟว์กลิ่นแอปเปิล
ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักขนาดไหนดูเอกกี้สิคะเขายังมีเวลาที่จะไปออกกำลังกายคือเล่นเทนนิสเลยเพราะฉะนั้นสองนาทีอย่ามีข้ออ้างกับตัวเองค่ะสองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมในวันนี้นะคะเราจะบริหารกล้ามเนื้อหลังกันบ้างบางคนบอกอ้าวทำไมต้องบริหารกล้ามเนื้อหลังอ่ะมันจะต้องทำด้วยเหรอคุณคะมันเป็นแบบกล้ามเนื้อส่วนใหญ่มากนะคะแล้วที่เราปวดหลังโอ้ลุกกันที่โอ้ตื่นมาที่นั่นแหละค่ะคุณเพราะว่ากล้ามเนื้อหลังเราไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารกล้ามเนื้อหลังกันบ้างวันนี้เราจะมาบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างซึ่งเป็นที่แบบปวดมากเวลาเราไปนวดเนาะเราจะแบบโอ้ตรงนี้นะเน้นเน้นเน้น แต่ถ้าเราบริหารมันจะช่วยได้ค่ะคุณโดยเฉพาะคนที่ปวดหลังและอยากจะมีแบบหลังที่แบบสวยงามนี้นะคะเอาละค่ะเท้านะคะให้แยกออกนะคะเปิดปลายเท้าเล็กน้อยค่ะ ยืนขาตึงนะคะเข่าตึงนะคะคุณ ส่วนมือค่ะประสานไว้ที่หลังศีรษะอย่างนี้นะคะหลวมๆค่ะและกางศอกออกไว้อย่างนี้ค่ะ เวลาลงค่ะแอนอกไว้หายใจออก เกร็งไว้เขม่าท้องไว้ แล้วเวลาขึ้น อกขึ้นก่อน ลงนะคะเวลาลงหายใจออกตอนนี้หายใจเข้า หายใจออก ขาตึงไว้เข่าตึง ขึ้น เอาอกขึ้นก่อน ลงนะคะ ขึ้น ค่อยๆ เนี่ยคุณลองทำดีคุณจะรู้สึกเลยว่าตรงเนี้ยเราได้ใช้มากแล้วเราก็ได้เกร็งแล้วก็ที่สำคัญเวลาทำคุณต้องเขม่าท้องไปด้วยนะคะ เชิญค่ะ